ครั่นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนครันหลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพริ้วไป พริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้องเพลงลีลาที่ลาและเร่ง
ลืมดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครง เพราะรถละเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวื้อไปวิมานสังเวยสำราญโศกสถานไทย เทพบุตรนางฟ้าไทยเยอะกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุทธาสวรรค์ วิมานคนกันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราหรืออยู่ในควันตาท้องฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล
ครั้นคืนดังเพลงสวรรค์วิมานคนพันลันฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและแร
ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลง สนุกกันครื้นเครงเพราะรถบรรเลงปลุกใจ
โลกจะพลิ้วไปวิมานสำราญสำราญส่งสถานไกล
เทพบุตรนางฟ้าไทย
ยังกลายเป็นไปย้ายไปโยกมา โอ้จิตสุทธาสวรรค์ วิมานประพันธ์สุขสันต์เริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเพื่อนพอใช้ใจ โอ้จิตสุทธาสวรรค์ วิมานประพันธ์สุขสันต์เริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเพื่อนพอใช้ไหล หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตา ฝันฟ้าเพื่อนพอใช้ไหล
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมแอ็คโชคชัยครับ
สวัสดีค่ะ พิงพิงสรวีจากซีซั่น2ค่ะ
สวัสดีค่ะ อลิสธนสลักษ์จากซีซั่น2ค่ะ
สวัสดีครับ โตโต้ธนเดชจากซีซั่น2ครับ
สวัสดีครับ วินวสินทร์จากซีซั่น3ครับ
สวัสดีค่ะพลอยธีรปิดาค่ะ ซีซั่น4ค่ะ
สวัสดีครับภูมิแก้วฟ้าเจริญจากซีซั่น4ครับ
สวัสดีค่ะ เบลล่ากนิษฐาจากซีซั่น5ค่ะ
และขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ต The Golden Show 2024 ครับ
พวกเราตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่า The Golden Show 2024 เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 ของพวกเราแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเราจัดขึ้นในครบรอบ 5 ปีของรายการเราบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ตระการตาไม่แพ้ครั้งนี้เลย
ครับ ไหนใครได้มาชมคอนเสิร์ต The Golden Show คราวที่แล้วบ้างครับ
โอ้โห
รอบนี้เยอะมาก
เยอะมากเลย
ยกมือกันพึบพับพึบพับ
และเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะยังจำกันได้ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้โชว์ร้องลิเกไปนะฮะ ส่วนน้องผิงผิงนี่เลยก็เป็นเทพธิดาลอยมาจากซัวเถากันเลยนะฮะ
ซัวเถาค่อนข้างไกลมากนะคะ
ไกลไปเหรอ
ขอเป็นดอยใกล้ ๆ พอ
ครับผม
ไม่ไกลมาก
ผมเชื่อว่าคนที่มาดูเนี่ยน่าจะจำกันได้ว่าเราทำโชว์สนุกสนุกโชว์แปลกๆกันเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
อย่างผมก็ได้เป็นหุ่นไล่กา พี่แอ๊ก
เป็นแซกโซโฟน
ไม่พี่ไม่ได้เป็นแซกโซโฟน
เล่นเป็น
เป่าครับเป่า
พี่เป่าแซกโซโฟน ใช่แล้วซึ่งคอนเสิร์ตนี้พี่แอคจะดูดแซกโซโฟนด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่น้องอลิสจำได้ไหมปีที่แล้วทำอะไร
จำได้ค่ะ ปีที่แล้วอลิสเล่นเป็นพจมานในเรื่องบ้านทรายทองค่ะ ก็ชอบมาก ๆ เลยค่ะ
จะบอกว่าพจมานเนี่ยไม่ได้มีแต่ในคอนเสิร์ตนะ
ครับ
คือเคยเห็นน้องเป็นพจมานมาตั้งแต่ในรายการในขอเสียงดังๆให้พจมานหน่อยได้ไหมครับแฟนๆรายการก็ต้องเคยได้เห็นน้อง
ถูกต้อง
แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นที่ยังเห็นในรายการเนี่ยคือยังตัวน้อยๆยังเป็นเด็กอยู่เลย เจอกันอีกทีคือโตเป็นสาวโตกว่าพี่ไปเยอะมากแล้วด้วย ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับน้องอลิส
16 ค่ะ
16 ยังขนาดนี้เลย
ฮาเลย
พี่ขอถามส่วนสูงได้ไหมคะ สูงเท่าไหร่คะ
สูง174
ไม่ต้องถามถึงตรงนี้ ไม่ต้องถามถึงตรงนี้เลย นี่ส้นสูงแล้วนะคะ ยังสูงไม่เท่าถึงหูน้องเลยค่ะ
ดีแล้วฮะที่ 174 ถ้าไป 2 เมตรนี่จะน่ากลัวกว่านี้
พอแล้วนะลูก
เรามีเด็กอีกคนนึงด้วย
ใช่ เรามีเด็กอีกคนนึง
หนูปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หนูเลยค่ะลูกค่ะ
แป๊บนึงนะผมขอเสียงหนูป้าคะอีกทีได้ไหม
ไม่กล้าแล้วหน่อย
นี่น้องเบลล่า
เบลล่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 17 ปีแล้วค่ะ
แต่ละคน
มีแต่เด็กน้อย
เนาะ
เลข3ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เราสองคน
เออเราก็กำลังจะเข้าเลข3แล้วซีซั่น1รู้สึกว่าตัวเองเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อย
เราอย่าพูดเรื่องอายุกันเยอะครับ ด้านล่างใจไม่ดีแล้วฮะ
โอเครอบที่แล้วนะครับหลาย ๆ คนก็คงประทับใจกับคอนเสิร์ตที่พวกเราเนี่ยเตรียมมาให้แต่ว่าในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าความสนุกสนานความไพเราะไม่แพ้รอบที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ
ถูกต้องแค่โชว์แรกนะครับพี่ฟลอร์เฟื่องฟ้าเมื่อกี้เราได้ผสมผสานการเต้น
ครับ
หลายแบบไปด้วยกันคือเรียกได้ว่าแปลกแตกต่างจากปีที่แล้วแน่นอน
ใช่ค่ะ เหมือนได้เต้นอยู่ในฟลอร์ดอกไม้จริง ๆ เลยค่ะ
นี่
ขออีกทีขออีกทีฟลอร์ดอกไม้จริง ๆ เลยค่ะ
เอออ่ะแล้ว
เนี่ยดอกไม้
นั่นก็เป็นแค่โชว์แรกนะครับ เรายังมีบทเพลงทองคำอีกมากมายเลย แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับโชว์สุดอลังการนะครับ ให้เหมาะสมกับชื่อคอนเสิร์ต The Golden Show อย่างแน่นอนครับ
แล้วจะบอกว่าไม่ได้มีแค่พวกเรา 8 คนเท่านั้นนะคะ ยังจะมีแก๊ง The Golden Song อีกมากมายที่จะมามอบความสุขให้กับทุกๆคนในโรงละครแห่งนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับปีที่แล้วนะคะ มีศิลปินรวมทั้งหมด 21 คนก็ว่าเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมีทั้งหมด 29 คนไปเลยค่ะ
29 คนนี้เรียกว่าจุใจมาก
ครับ
29 คนนี้คือแค่พวกเรานักร้องนะคะ ยังไม่รวมพี่ๆนักดนตรีตรงนี้ แล้วก็แดนเซอร์ที่เต้นให้เราเมื่อกี้นี้
โอ้โห เยอะมาก
ก็ต้องขนมาเยอะนิดนึง ให้มันยิ่งใหญ่ สมกับความคิดถึงที่พวกเรามีต่อท่านผู้ชมทุกคนไง
เดี๋ยวรอบหน้าจะขนมาเยอะกว่านี้ คือนักแสดงจะอยู่ตรงนู้นแล้วคนดูอยู่ตรงนี้
อ๋อคือ